สวัสดีเพื่อนคนกรุงชอบทำสวนครับ ตกลงว่าผักที่เรากินเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราหรือว่ามันทำให้สุขภาพเราแย่ลงครับนี่คือผักในตลาดที่เราซื้อมากินใช่ไหมครับแล้วที่มาของผักก่อนที่จะมากองแบบนี้ล่ะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบถุงแบบนี้แหละครับเห็นไหมครับเป็นแพ็ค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 เป็นถุงแบบนี้อยู่คลิปนี้ผมเสี่ยงชีวิตโดนด่ามากเลยนะครับถ้าเกิดผมโดนด่าก็ช่วยผมด้วยละกันนะแล้วก่อนที่จะมาเป็นถุงแบบนี้ล่ะมายังไงก็มาจากแปลงผักขนาดใหญ่ที่ปลูกเพื่อส่งขายตลาดกลางนี่แหละครับแล้วรถขนส่งจากภาคต่างๆหรือจังหวัดต่างๆก็วิ่งไปตลาดกลางแล้วก็นำพืชผักผลไม้ตัวนี้แหละครับกลับไปสู่จังหวัดตัวเองกระจายให้กับแม่ค้าคนกลางเพื่อที่จะขายให้เราอีกทีหนึ่งพอเป็นแปลงขนาดใหญ่อย่างนี้คนที่ไม่เคยปลูกผักมองไปก็จะรู้สึกว่ามันเขียวขจีแล้วก็ดูแล้วสบายตาน่ากินมากเลยใช่ไหมครับแต่คนที่เคยปลูกผักกินเองมองไปก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยเกินไปหรือเปล่ามันดูแบบว่าไม่เสียหายอะไรเลยดูแบบมันช่างต่างกับที่เราปลูกกินเหลือเกินเพราะว่าของเราที่ปลูกกินเนี่ยหนอนกินกระจายเลยจริงไหมหรือบางทีรากเน่าโคนเน่าเหลืองตายเองก็มีเอาละก็ให้มันเป็นคำถามที่ค้างไว้ในใจของทุกคนละกันว่าทำไมนะก็มาดูกันต่อครับแปลงผักโดยปกติถ้าเกิดว่าเราปลูกส่งเนี่ยก็จะต้องปลูกในปริมาณที่มากๆเพื่อที่จะส่งเข้าตลาดกลางตลาดกลางก็จะรับต่อแล้วก็ส่งกระจายสู่แม่ค้าไปยังภูมิภาคต่างๆเนาะทีนี้ก็จะไปท่องเที่ยวกันในสวนผักนะครับว่าเราจะพบเจออะไรบ้างอันนี้เป็นแปลงผักที่แบบว่าดูแล้วก็สะอาดตามากเลยนะครับผมลองเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่งสิ่งที่เราพบก็คือเห็นไหมครับเพื่อนเริ่มเห็นตัวอะไรไหมนั่นแหละครับเป็นปลาที่ตายอยู่เอ๊ะทำไมปลามันตายอยู่ในน้ำได้เนาะมีตัวเดียวไหมมีตัวเดียวหรือเปล่าอ้าวตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะตายอยู่ในน้ำตายได้ยังไงเอ่ย อ้าวนี่ด้วยอ้าวทำไมปลาถึงตายเอ้าเต็มเลย โอ้ ทำไมปลาถึงตายเห็นไหมครับเพื่อนเห็นอะไรไหมผมให้เพื่อนคิดเอาเองว่ามันคืออะไรมันเกิดจากอะไร ผมรู้ว่าหลายคนจะคิดออกว่าทำไมผักเขียวเลยแต่ข้างล่างเนี่ยปลาตายอื้อเลยพอมาถึงตรงนี้หลายคนก็จะบอกว่าคนปลูกผักเอาอะไรมาให้คุณกินจริงไหมผมคนนึงละที่คิดว่านี่ผมกินผักเคลือบอะไรเข้าไปในร่างกายผมบ้างวะเนี่ยพ่อแม่เราล่ะลูกๆล่ะหลานๆล่ะหรือคนที่แบบเน้นกินผักล่ะแต่ผมจะบอกว่าอย่าไปมองในมุมเชิงตำหนิคนปลูกเลยครับเพราะถ้าไม่มีคนปลูกในตลาดจะไม่มีผักให้คุณได้ซื้อมากินเลยหลายคนก็บอกว่าก็ปลูกอินทรีย์กินสิทำไมไม่ปลูกแบบอินทรีย์ล่ะคนเคยปลูกแบบอินทรีย์จะรู้ทันทีเลยว่าถ้าเกิดปลูกแบบสเกลเล็กอะทำได้แต่ถ้าเกิดว่าสเกลแบบเนี้ย200-300 ไร่อะแล้วปลูกแบบอินทรีย์อะคุณเอาอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ายังคิดว่าเอาอยู่เนี่ยแสดงว่าต้นทุนของคุณเนี่ยในการปลูกผักครั้งนี้ทุนจะสูงมากแล้วถ้าเกิดต้นทุนเราสูงแสดงว่าราคาขายของเราก็ต้องสูงด้วยแล้วคนจนๆน่ะจะมีสิทธิ์ได้กินผักแบบนี้ไหมมันเป็นเหมือนงูกินหางอะครับทำไมผักอินทรีย์ถึงราคาแพงก็เพราะว่าผลผลิตที่ออกมามันได้ไม่เยอะมันมีความเสียหายต้องใช้ความถี่ในการดูแลด้วยแรงงานค่อนข้างเยอะทำไมต้องดูเยอะแล้วทำไมยังมีการเสียหายก็เพราะว่าโรคและแมลงเดี๋ยวนี้มันพัฒนาตัวเองขึ้นไงครับเหล้าขาวใบยาสูบใบสะเดาน้ำส้มควันไม้จะเอาอยู่จริงๆเหรอสเกล200-300 ไร่แบบเนี้ยต้องฉีดวัน2วันฉีดทีอย่างเงี้ยต้นทุนค่าแรงเท่าไหร่ด้วยความที่โรคและแมลงเนี่ยมันพัฒนาตัวเร็วเนี่ยเวลามันลงแปลงไหนเนี่ยมันมีโอกาสพังทั้งแปลงสูญเสียเงินทั้งแปลงได้เหมือนกันแล้วทำไมโรคและแมลงมันถึงพัฒนาตัวเองให้แบบรักษากำจัดยากล่ะก็เพราะว่าบรรพบุรุษของมันเคยโดนสารเคมีมาไงครับสารเคมีที่เราอนุญาตให้ใช้กันนี่แหละครับก็มีการพัฒนาตัวเองให้ดื้อต่อยาทนต่อยา คนผลิตยาก็ต้องผลิตยาที่แรงขึ้นออกมาเรื่อยๆถ้าแปลงรอบๆใช้สารเคมีกันหมดแล้วแปลงของคุณไม่ได้ใช้รับรองได้เลยครับว่าแปลงของคุณยับแน่นอนครับเพราะว่าแมลงทุกตัวจะมาลกที่แปลงของคุณเลยครับพอเรารู้วัฏจักรความอเนจอนาถแบบนี้แล้วสิ่งที่คนอย่างเราคิดได้หรือคนอย่างเราได้แต่คิดก็คือไม่น่ามีการอนุญาตให้ใช้สารเคมีมาตั้งแต่แรกเลยในประเทศเราอะก็อย่างที่บอกเราก็ได้แต่แค่คิดแล้วก็พยายามป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดซื้อผักมาก็ต้องล้างเยอะๆใช้น้ำยาที่เขาใช้ล้างผักกันนั่นคือสิ่งที่เราทำได้แต่มีหลายคนที่ไม่รู้ก็คือยาที่ใช้กำจัดศัตรูพืชหรือยาที่ใช้กำจัดโรคของพืชนั้นบางตัวใช้ดูดเข้าไปในต้นเลยครับซึ่งได้ผลดีมากแล้วเราคนล้างเราจะล้างยังไงในเมื่อมันซึมเข้าไปในต้นของมันแล้วอะงั้นหาทางออกด้วยการกินผักอินทรีย์ครับซื้อผักอินทรีย์มากินรับรองได้เลยครับว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่มีโอกาสได้กินผักอินทรีย์ครับเพราะว่าปริมาณการปลูกมันน้อยได้ผลผลิตน้อยแล้วก็ราคาก็แพงแล้วคนที่ซื้อผักอินทรีย์กลับมาที่บ้านอะอินทรีย์จริงๆใช่ไหมเป็นไงครับรู้สึกว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นเนาะและตั้งแต่วันที่ผมได้เห็นภาพเหล่านั้นผักของผมก็เปลี่ยนไปกลายเป็นผักข้างบ้านไปกลายเป็นผักที่ปลูกกินเองได้ซะส่วนใหญ่เลยโดยเฉพาะผักบุ้งเนี่ยแหละครับหากินง่ายมากครับข้างๆบ้านก็มีครับนั่นคือโชคดีของคนต่างจังหวัดอย่างผมครับอ้าวแล้วนั่นลูกน้องผมกำลังทำอะไรอยู่ครับรู้ไหมครับใช่แล้วครับเขากำลังเก็บผักบุ้งมาให้ผมนี่แหละครับและเมื่อต้องกินผักบุ้งอยู่บ่อยๆบ่อยๆในวันหนึ่งจึงเกิดการประกาศอิสรภาพขึ้น
จะหมดยัง
ไม่หมดเถ้าแก่
ยังไม่หมดเหรอ
ถ้าแกกินอยู่ทุกรอบเถ้าแก่ไม่เบื่อ
เบื่อไหมเหรอ
ครับ
ก็ เบื่อเหมือนกันเลยแต่ไม่รู้จะกินผักอะไรอะโทนอันนี้มันแบบไม่มีสารพิษไง มันก็เก็บข้างๆสวนเราได้
ถ้าอย่างนั้นผมทำให้เถ้าแก่สวนผัก
หมายถึงแปลงเพาะผักกันเหรอ
ครับ
ก็จัดไปเลยสิครับทำแปลงผักสวนครัวกันออกแบบนิดนึงเพื่อป้องกันแมลงที่อยู่ในดินก็คือปลูกลอยขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเธอทำหลังคาด้วยให้หลังคาเนี่ยมันมีร่มด้วยซึ่งร่มนั้นก็ต้องเป็นต้นไม้พวกตำลึงบวบหรือว่าฟักทองอะไรอย่างเงี้ยครับไว้เป็นหลังคาแล้วก็ได้กินด้วยยังครับก็ยังชอบดอกไม้เหมือนเดิมให้มีดอกไม้เกิดขึ้นด้วยในแปลงนี้ข้างใต้แปลงดอกไม้อยากเลี้ยงปลาก็มีบ่อปลาด้วยแล้วก็ให้มีผักหลายๆอย่างอยู่ในแต่ละบล็อกจะได้กินผักหลายๆอย่างไม่เบื่อง่ายที่สำคัญแปลงผักของผมจะต้องนอนได้ด้วยคราวนี้ก็มาดูกันว่าแปลงผักที่มีผักหลายๆอย่างแล้วก็สามารถนอนได้ด้วยข้างใต้มีบ่อปลาด้วยเนี่ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นต้นผักที่แบบปกคลุมเพื่อที่จะไม่ให้ร้อนแล้วก็กินผลได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใช้อะไรมากเลยนะครับก็คือมีแค่ตะปูกับค้อนเท่านั้นแหละครับส่วนไม้เนี่ยครับเอาทั้งทางมะพร้าวแล้วก็ไม้ข้างๆสวนเนี่ยแหละครับเอามาทำครับเริ่มต้นเลยก็ตัดนี่เลยครับทางมะพร้าวครับมาทำเป็นฐานนะครับก็คือเราเน้นแบบว่าใช้วัสดุที่มันอยู่ในสวนจะได้ประหยัดด้วยครับทางมะพร้าวนั่นแหละครับเอามาทำเห็นไหมครับส่วนวัสดุที่เอามาปลูกพืชเนี่ยก็เป็นจอกแหนหูหนูครับที่มันเป็นวัชพืชที่แบบว่ากำจัดยากครับก็ใช้วิธีการคือไปตักมาแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้เลยครับใส่ดิบๆอย่างนี้เลยครับสิ่งที่เราคิดก็คือมันน่าจะเป็นปุ๋ยครับเพราะว่ามันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งมันน่าจะเป็นปุ๋ยพืชสดได้ครับส่วนด้านล่างนั้นเราเริ่มปลูกบวบแล้วนะครับเพื่อที่จะให้มันเลื้อยขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นหลังคาให้กับเราครับผมระหว่างนั้นเราก็ทำตรงส่วนอื่นครับผมไอ้เงาะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เงาะก็เพลินไปด้วยเลยครับได้ที่นอนใหม่ใต้แปลงผักเห็นไหมครับในบล็อกนั้นเริ่มลงต้นกล้าต้นเล็กๆลงไปแล้วครับและตอนนี้ที่นอนกับดอกไม้ของผมก็มาแล้วครับตอนนี้ก็กำลังทำทางเดินเพื่อที่จะเข้าไปง่ายๆครับผมทีนี้ก็มาดูแปลงผักที่ได้หลังจากที่ออกแบบมาแล้วแล้วก็ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับพอได้ไหม เนี่ยครับผักก็โตแล้วแล้วข้างล่างก็มีบ่อน้ำสำหรับไว้เลี้ยงปลาด้วยครับในนี้ก็ปล่อยปลาดุกเอาไว้นะครับต้นผักในแต่ละบล็อกก็ลงไว้หลายอย่างเลยครับเพราะว่าจะได้กินหลายหลายหลายอย่างก็มีทั้งสวยบ้างไม่สวยบ้างครับเพราะว่าไม่ได้มีเรื่องยาอะไรเข้ามาเลยและอันนี้ก็คือแคร่ครับที่นอนของผมนี่เองเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็มีทางเดินเข้าไปแบบนี้ผักชีผมก็มีนะครับนี่แล้วก็มีผักอีกหลายอย่างเลยครับก็กะว่าใส่ไว้ให้แบบว่าวันนี้อยากกินผัดผักชนิดนี้ก็ตัดไปพรุ่งนี้อยากกินอีกอย่างหนึ่งก็ตัดไปเห็นไหมครับว่ามีดอกไม้เกิดขึ้นด้วยแล้วก็บวบตอนนี้ก็โตขึ้นไปแล้วครับแล้วก็แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ร่มมากแล้วนะครับเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นแต่ว่าก็มีลูกให้เห็นแล้วอย่างที่เห็นนี่เลยเป็นแปลงผักขนาดเล็กๆครับทำจากวัสดุภายในสวนนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ครับแล้วก็เน้นปลูกผักไว้กินเองซะส่วนใหญ่เลยแต่ว่าไม่ได้แบบว่าจะกินแค่ผักอย่างเดียวครับเราก็อยากให้มันเป็นที่พักผ่อนได้ด้วยก็เลยทำเป็นแคร่แบบนี้ออกมาด้วยครับส่วนใหญ่ผมก็จะมาแอบนอนตรงนี้แหละครับส่วนดอกไม้ที่เห็นนี่ก็คือจริงๆผมดูในรูปมันสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับแล้วผมก็เลยสั่งเมล็ดมาเพื่อที่จะเพาะเป็นต้นกล้าครับแต่ว่าเพาะเป็นต้นกล้าออกมาแล้วสภาพเป็นอย่างนี้เลยครับอเนจอนาถนิดนึงดอกไม้ผมแล้วก็นอกจากจะมีบวบแบบนี้ให้เห็นแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นเถาๆที่เลื้อยขึ้นไปข้างบนเนี่ยตัวผมก็ได้ปลูกเป็นฟักทองขึ้นไปด้วยนะครับแต่ว่าฟักทองมันไม่เลื้อยให้ครับเลื้อยขึ้นมาแค่บวบอย่างเดียวบวบนี้ก็พอจะกินได้แล้วมั้งครับเนี่ยแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินบวบครับปลูกไปก็กะว่าให้แม่เขาเอาไปแกงเลียงอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบกินแบบผักใบเขียวๆมากกว่าดูครับความอเนจอนาถของดอกไม้ของผมครับแต่ว่าผักพวกนี้ที่คือกินได้หมดเลยนะครับทีนี้เพื่อนที่อยู่กรุงเทพจะทำยังไงล่ะครับถ้าเกิดว่าต้องการกินผักก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องล้างมันให้สะอาดจริงๆนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นละครับมันก็จะมียาที่ใช้กำจัดแมลงแล้วก็ยาที่ใช้กำจัดโรคพืชเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะของการเข้าสู่ลำต้นอะไรเงี้ยต่อให้เราล้างแค่ไหนมันก็ล้างไม่ออกในทางการแพทย์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสำหรับคนที่แบบสะสมพวกสารเคมีหรือว่าพวกยากำจัดศัตรูพืชหรือว่ายากำจัดแมลงที่มากับผักแล้วสะสมไปในร่างกายเยอะๆเนี่ยตัวของร่างกายเองเนี่ยจะสามารถกำจัดออกมาจากร่างกายได้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ากำจัดไม่ได้หมดแล้วสิ่งที่จะตามมามันเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่รู้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเพื่อนได้ดูคลิปแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์บ้างเนี่ยฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้ผมบ้างนะครับเรียนตามตรงก็คือผมอยากมีรายได้จากช่องไปช่วยคนที่เขาลำบากการช่วยเหลือของผมไม่ใช่ลักษณะของการแจกเงินหรือแจกของเพราะแจกเงินไปสุดท้ายก็หมดอยู่ดีให้ของไปก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการมันมากหรือเปล่าผมอยากเข้าไปช่วยก็คือช่วยจริงๆก็คือช่วยให้เขามีแหล่งอาหารที่ผลิตเองภายในครอบครัวโดยที่ไม่ต้องซื้อจากการเกษตรมีกินตลอดเหลือก็ขายเป็นเงินเก็บแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องลงทุนเพื่อให้เขายืนได้ก่อนไอ้ทุนนี่แหละครับที่ผมยังหาอยู่ส่วนรูปแบบการทำเกษตรให้เป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันอยู่ในหัวผมหมดแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง1
ดูด ครับ
2 3เขาถึงอยู่ได้และอยู่ได้อย่างยั่งยืนฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยิ่งช่องผมโตเร็วเท่าไหร่ผมก็จะได้ช่วยเหลือคนที่ลำบากลำบากได้เร็วขึ้นตอนนี้ผมก็ช่วยนะครับแต่ผมก็ช่วยตามกำลังที่ผมพอจะมีเพื่อนๆที่ดูคลิปของช่องนี้ก็มีส่วนช่วยนะครับอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ